พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีบวงสรวงพระสุรุจิดาบสและบำเพ็ญกุศลครบรอบ 46 ปีมูลนิธิพระดาบส พร้อมด้วยพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส จากนั้นพระสงฆ์9รูปจากวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีเจริญพระพุทธมนต์ ประธานองคมนตรีถวายภัตตาหารเพลและชุดสังฆทาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิพระดาบสเมื่อปีพุทธศักราช 2518 ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ด้วยทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริทั้งปวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการกิตติมศักดิ์มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้ศึกษาวิชาชีพต่างๆเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพช่วยเหลือตนเองครอบครัวและประเทศชาติโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นตลอดหลักสูตร1ปี จากนั้นประธานองคมนตรีมอบประกาศนียบัตรศิษย์พระดาบสรุ่นที่ 43 และรุ่น 44 จำนวน 9 คน ปัจจุบันโรงเรียนพระดาบสสมุทรปราการเปิดสอน 8 สาขาวิชาชีพประกอบด้วยหลักสูตรวิชาชีพช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างยนต์วิชาชีพการเกษตรพอเพียงช่างซ่อมบำรุงเคหบริบาลช่างไม้เครื่องเรือนและช่างเชื่อมส่วนโรงเรียนพระดาบสจังหวัดภาคใต้เปิดสอน 4 สาขาวิชาได้แก่ช่างซ่อมจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์ช่างไฟฟ้าและช่างเชื่อมมีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสองแห่งแล้วจำนวน 3,297 คน